แห่กันมาทำบุญกราบไหว้ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องหอมมากมายเลยศรัทธาเพราะมันแปลกดีใช่ไหม ถ้าบ้านเรามีเนี่ยจะไปกราบไหมเนี่ย ดูที่ท่านไม่อายเลยแสดงว่าทั้งหมดความอายแล้วนะเนี่ย ทีนี้โยมก็พระคุณเจ้าโยมเอาแกงมาให้เอากลับมาให้ชิมบอกโยมอาตมาเนี่ยกินไม่ได้หรอก อาตมามีอากาศเป็นอาหาร อาตมากินลมโอ้โหโยมฟังแล้วขนลุกไหม พระอย่างนี้มีที่ไหนได้พวกข้าวไม่กินกินลมอ่ะ เอาแล้วท่านทำไมยืนขาเดียวล่ะพระคุณเจ้าไม่ได้ ถ้าลงอีกข้างหนึ่งนะแผ่นดินถล่มแน่ โอ้อาตมาจึงเอาขาขึ้น ญาติโยมก็แห่กันมาใหญ่ทีนี้โยมบางคนก็อ้อนพระคุณเจ้าสงเคราะห์โยมหน่อยเถอะยุงสั่นทำแกงมาทั้งคืนปรุงด้วยอย่างดีเลย สงเคราะห์เอาใบยาคามา ใบยาคา จิ้ม โอ้นี่โยมได้บุญมหาศาลเลยมาสงเคราะห์โยมยิ่งใหญ่ขนาดนี้โอ้โยมเป็นไง ปลื้ม ทำมาอย่างนี้ กี่ปีจะนหมด40 กว่าปีนะ พุทธเจ้าก็คืนนั้นพุทธเจ้าก็มองเห็นเอ๊ะคนนี้เขาเคยทำบุญว่าเข้าอยู่ในข่ายว่าเขาจะบรรลุธรรม ว่าจะไปโปรด แต่ไปโปรดนั้นเนี่ยแกไปนั่งอยู่มันหน้าผาชาวบ้านเข้ามาถ่าย ร่วงลงมาข้างล่างก็เก็บกินเก็บกินแต่กินตอนกลางคืนกลางวันก็ไป ให้ไปอยู่ข้างโยมเห็นจะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่หลุมคูดไอ้ที่หน้าผาก็ถ่าย ไปอยู่ข้างนอกไปนอนบนพลานหินไม่ใส่เสื้อผ้านะ ทีนี้พุทธเจ้าว่าคนนี้มันก็นิสัยดีมันรู้ธรรมก็มาโปรด แต่ไม่โปรดได้ไงเต็มที่อยู่นี่มีแต่อุจจาระแห้งเต็มไปหมดเลย ด้วยอำนาจของเทวดาทั้งหมด คืนนั้นฝนตก ถล่มทลายล้างสะอาดหมดเลยพุทธเจ้าจึงไม่แปดเปื้อน อุจจาระเหล่านี้นี่คือ โยมครับแบบบุญของพุทธเจ้าจะไม่เห็นในสิ่งที่ปฏิกูล สวยงามตลอดเลยไม่ไปที่ไหนเพราะอำนาจของบุญที่เคยทำไว้เทวดาก็มาจัดให้เรียบร้อย อย่างจารโมทเนี่ย ถือว่ามีบุญไหมเนี่ยมาปุ๊บก็ปูอาสนะให้อย่างดี หายงหาย่ามให้เนี่ยก็ถือว่าวิบากดีนะเนาะ แต่พวกเราต้องมาจัดเองใช่ไหม แสดงว่าเราก็บำเพ็ญบารมีเพื่ออนาคตอีก500ชาติในอนาคตเราต้องมีคน บริการเราเพราะชาตินี้เรามีเจตนาที่เป็นกุศลอยากจะบริการคนที่มีศีลมีธรรม ถ้าอย่างนี้เป็นบุญนะ ถ้าคิดว่าโอ้กูซวยจังเลยเนี่ยคนอื่นก็ไม่มาช่วยกูทำอยู่คนเดียวเนี่ยถ้าอย่างนี้ ต่างกันนะ เขาบอกว่าถ้าถูกบังคับให้ทำฟังตัวนี้ด้วยนะจะแทรกให้นะ กับเราเต็มใจคิดจะทำตัวที่เราคิดจะทำเกิดจากเจตนา แล้วก็ศรัทธาความมุ่งมั่นเพื่อจะทำแต่ถ้ามีคนมาบอกว่าเอ้ยท่านติงเอ้ยไปจัดตรงจัดโต๊ะนะให้พระแขกจะมา ด้วยอำนาจที่หลวงพ่อบอก พี่ติงก็ ไปทำเพราะคำสั่งของหลวงพ่อ เพราะทำครั้งที่โดนสั่งให้ทำนี่ เพราะท่านไม่คิดเอง จิตประเภทนี้เขาเรียกว่าจิต อะไรจันวด อสังขาริสสังขาริกจิตต้องมีคนสั่งมีคนกระตุ้นจึงทำ แต่ถ้าคิดทำเองจิตที่มีกำลังมาก แล้วเป็นกุศล เหมือนเอายกตัวอย่างเช่นง่ายๆที่นะ โยมเคยเห็นคนขุดท่อในกทมไหม ส่วนมากจะเป็นคนคุกใช่ไหม ส่วนมากคนนี้เขาเต็มใจทำหรือเขาถูกบังคับทำ
บังคับ
บาถูกบังคับทำนี่คือเป็นวิบาก ที่เขาต้องมีคนสั่งให้ทำในสิ่งที่
อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าแยกกันอย่างนี้หนึ่งชวนทำสองบังคับทำเนี่ยอันน่าจะลมอันน่าจะแตกต่างกันเลย ชวนให้ไปทำอย่างหนึ่งถูกบังคับทำน่าจะอีกอย่าง
มันไม่ได้ว่าอาชีพแม้ไม่ชวนแล้วแต่เราคิดจะทำเองเราทำเองเลยนะแต่ไม่มีใครสั่งแต่ตัวเนี้ยเราทำด้วยเจตนาที่เป็นกุศล เพราะบุญมันเกิดขึ้นจากความคิดเราแล้ว แต่อีกคนหนึ่งถูกบังคับให้ทำนี่มันเป็นวิบาก แต่ถ้าบุญอะไรเยอะมันก็ต้อง ตัวเองคิดจะทำเอง กับชวนทำนี่มันก็ตัวเองทำเองอยู่แล้วนะแต่พูดถึงให้แยกเห็นว่าเป็นเหตุกับเป็นผล ถ้าทำเองนี่เป็นเหตุ แต่ถ้ามีคนสั่งให้ทำบังคับให้ทำเหมือนคนคุกให้ไปตักส้วมขุดท่อนี่มีคนสั่งมีคนบังคับอันนั้นเป็นอกุศลวิบาก จึงได้มาทำงานชิ้นนี้แต่ถ้าเราเห็นท่อมันตัน ท่อมันเต็มเราโอ้ชาวบ้านอยู่ลำบากเราบอกเรื่องขุดเองดีกว่าทำเองดีกว่าอันนี้เป็นกุศลเพราะเจตนาเราที่จะส่งเคราะห์เขาเห็นไหม อันนี้เฉพาะปฏิสนธินะมาถึงนี่เลยนะ ท่านถึงบอกว่า ย้ำไปนิดหน่อยนะ อาชนกรรมที่เป็นกรรมที่ทำให้วิบากและกรรมชรูป กรรมชรูปคือรูปร่างที่เกิดขึ้นจากอำนาจกรรม พร้อมทั้งกรรมปัจจัยคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ เหตุนั้นเกิดเดี๋ยวจะเรียกปัจจัยก่อนปัจจัยในพระ อภิธรรมมันจะ ละเอียดลึกซึ้ง ยกตัวอย่างเช่น เม็ดทุเรียนก็ได้กันนะพวกเราคนเคยทุเรียนนะอาจารย์วลีนะเม็ดทุเรียนเม็ดนี้เนี่ย พันธุ์มันดี มันแก่จัด พร้อมที่จะไปเพาะ เกิดต้นแน่นอน เพราะเราคัดแล้วไม่เอาเม็ดลีบไม่เอาเม็ดเหี่ยวเอาเม็ดแก่จัดไปเพาะนี่เกิดนะอาจารย์แมวเนาะ
ต้องเอาเม็ด
เกิดแน่นอนเพราะเราคัด่
ต้องเอาเม็ดเป งๆ
นาเม็ดเป่งๆนี่เห็นไหมเกิดแน่นอนอันนี้ ตัวเหตุต้องดี ทีนี้เขาบอกว่าถึงเหตุและปัจจัย ปัจจัยตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเหตุไม่ใช่ตัวเม็ดทุเรียน
ดินน้ำ
ดินดีไหม ฝนตกดีไหมดูแลดีไหมและปลูกสภาพยังไงเอาใจใส่ไหมตัวนี้เป็นปัจจัย ที่ เสริมส่งให้เหตุนั้นสมบูรณ์ ถ้าเกิดเหตุดีปัจจัยไม่ดีอันนี้ก็จะไม่สมบูรณ์เพราะงั้นเวลาท่านพูดท่านจะพูดว่า ถึงพร้อมด้วย ไหนเราลงมาทัดอีกแล้ว กรรมชรูปเกิดขึ้น ไปที่หมายถึง ไหนมาทัดไหนมาหมด ไม่ ชนกกรรมนี้เป็นกรรมที่ทำให้วิบากและกรรมชรูปพร้อมทั้ง กรรมปัจจอุตุชรูปเห็นไหมมีทั้งอุตุด้วยมีทั้งเหตุปัจจัยด้วย เกิดขึ้นในปฏิสนธิการในขณะที่มาเกิด และในประวัติการตั้งแต่หลังเกิดแล้ว หมายความว่าเป็นสัตว์ทั้งหลาย เมื่อสัตว์ทั้งหลายตายลงแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ดิรัจฉาน เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมเหล่านี้ย่อมเป็นไปด้วยอำนาจของชนกกรรม ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรทั้งนั้นเนี่ยชนกกรรมมันทำงาน ที่ทำให้วิบากและกรรมชรูปเกิดขึ้นในปฏิสนธิการ เมื่อสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็ต้องมีอวัยวะ ใหญ่น้อยเกิดขึ้นตาม สมควรแก่สัตว์นั้นๆพร้อมทั้งมี การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรู้รส การถูกต้องการรักษาภพตั้งที่ว่าเป็นภวังค์นี่นะนี่เขาบอกภวังค์เนี่ยวงเล็บเกิดขึ้นเหล่านี้ย่อมเป็นไปด้วยอำนาจของชนกกรรมที่ทำให้วิบากกรรมชรูปและกรรมจิตรูปเกิดขึ้นในประวัติการ
บอกเว้นภวังค์ครับอาจารย์
ยกเว้นภวังค์เห็นไหม
เว้นภวังค์ เว้นภวังค์
รุชรูปที่ถูกต้องการรักษาภพ ภวังค์
เว้นภวังค์
คืออะไรพร้อมที่มีเห็นการเกิดขึ้นได้กลิ่นรู้รส รักษาภพก็นี่รักษาภพคือภวังค์นะเขาวงเล็บ
อ๋อต้องอยู่ฝั่งนี้อยู่นะ
ก็ถูกแล้วนะการรักษาภพนั่นเนี่ยคือรักษาอัตภาพร่างกายไม่ให้มันผุพังเปื่อย
ภวังค์
ไปก็คือรักษาภพถูก อุตุรูปเกิดขึ้นในปฏิสนธิการก็สืบต่อจนสมบูรณ์เลย ไอ้ตัวที่หล่อเลี้ยงเรานี่ก็คือชนกกรรมเลี้ยงไว้ มันสืบต่อมา ชนกกรรมที่สามารถทำให้วิบากและกรรมชรูปเกิดขึ้นในปฏิสนธิการ กล่าวคือให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เป็นต้นได้นั้นต้องเป็นกรรมชนิดที่ครบองค์กรรมบท โดยส่วนมาก องค์กรรมบทที่เราเรียนมาแล้ว ได้ฟังมาแล้ว ถ้าปาณาติบาตมีองค์อะไรอาจารย์เมียว องค์ปาณาติบาต
ห้า
5 1สัตว์มี
หนึ่ง
ชีวิต
รู้
ว่ามีชีวิต
สาม
3
มีจิต ที่จะฆ่า
แล้วก็4
มีความพยายาม
ความพยายามฆ่า 5
ตายเพราะ
สัตว์ตายเพราะ
ด้วยความพยายาม
ที่จริงเราเรียนยังไม่ถึงนะแต่มันก็ต้องเอามาโยงได้ใช่ไหม เราเกิดอยู่เราไปดูหน้ามันดูตามมันหน่อยเผื่อ เปิดไปหน้าที่ อกุศลกรรมบทข้อที่1องค์ธรรม หน้า73โอ้โหก็จะเจอ องค์มันก็อยู่หน้าที่76ดูหน้าเปิดหน้า76เลยที่เจอแล้ว หนังสือเล่มนี้ให้เลยนะเก็บรักษาให้ดีเป็นคู่มือ ได้เลยจะเปิดเดี๋ยวเรื่องไหนก็มีหมดขอให้ดูเปิดหน้าเป็นก็ใช้ได้แล้วนะ เห็นไหม หน้า73ท่านบอกว่า ตั้งแต่75นะมันเขาพูดถึงองค์เห็นไหม แต่องค์มันก็คือมีองค์5นี่ไงปาโนสัตว์มีชีวิต ปานะสัญญิตารู้ว่าสัตว์มีชีวิต วัฏกะจิตตังมีจิตที่จะฆ่า 4ปโยโคทำความเพียรเพื่อให้ตาย เตนะมรณัง สัตว์นั้นตายลงด้วยความเพียรนนั้น เมื่อการกระทำครบองค์ทั้งห้า ดังกล่าวนี้ ก็เป็นอันว่าผู้นั้นได้ก้าวล่วงกรรมบทแล้ว แต่ถ้าการกระทำไม่ครบองค์ก็ไม่ล่วงสำเร็จเป็นกรรมบท ดังมีคาถา กล่าวว่านี่องค์
ปาโนจะ ปานะ
ให้ดูหน้าเฉยๆนะเรากลับมาหน้าเดิม <laughs> พอเรียนต้องเรียนอย่างนี้
ลองเปิดหน้าก่อน
ท่านบอกว่า ต้องเป็น ครบองค์กรรมบทต้องเป็นกรรมชนิดที่ครบองค์กรรมบทถึงจะนำหน้าที่ไปเกิดตามนั้นๆได้นะถ้าไม่ครบองค์ก็จะทำหน้าที่เป็นประวัติการ
คือมีตาแล้วตอนหลังมาโดนแมลงแล้วโดนของมีคมแล้วก็ตาเสีย
ใช่
แล้ว
สังเกตบางคนถ้าเกิดมาพิการแต่กำเนิดแสดงว่ากรรมมันให้ผล แต่ถ้าเกิดออกมาแล้วมาบอดทีหลังแต่ว่าให้ผลในประวัติการ
อย่างในท้องเนี่ยแขนข้างหนึ่งสมบูรณ์แต่แขนข้างหนึ่งลีบแสดงว่าให้ผลเป็นแขนแล้วแต่ว่ากรรมก็มาทำในประวัติการให้แขนลีบไปข้างหนึ่ง
ครับ เห็นไหมละเอียดไหม ต่อมานะเปิดมาต่อเลยนะสำหรับชนกกรรมที่ทำให้วิบากกรรมชรูปและกรรมปัจจรูปอุ ตุชรูปเกิดขึ้นในประวัติการ กล่าวคือให้มีอวัยวะใหญ่น้อยพร้อมทั้งการเห็นการได้ยินการได้เป็นต้น เว้นภวังคจิต นั้นเป็นกรรมชนิดที่ครบกรรมบทก็ตาม ไม่ครบก็ตาม และกุศลกรรมบทอกุศลกรรมบทที่เกิดขึ้นในปัญจทวาร นวิถีหรือที่เกิดขึ้นในเวลาฝันก็ตามย่อมมีอำนาจให้วิบากกรรมชรูปและกรรมปฏิชรูป อุตุชรูปเกิดได้ ทั้งสิ้น คือตั้งแต่ประวัติการนั่นแหละ ที่กล่าวเลยนะถ้าพูดโดยรวมตั้งแต่ หลังจากจุติแล้วนั่นให้ผล ได้ตลอดเลย ไม่มีไหนเลย วิมานอันเป็นที่อยู่ของพวกเทวดาพวกพรหมหรือไฟ และเครื่องจองจำทรมานของพวกสัตว์นรกเหล่านี้ก็จัดเป็นกรรม ปัจ
ปัจจยะ
จยะอุตุชรูปเหมือนกัน เกิดขึ้น พร้อมชนกกรรมด้วยเหมือนกัน ที่บอกว่าไอ้ตัวปัจจัยนี่มันไม่ใช่มาจากเหตุแต่มันเป็นกรรมที่มาเป็นปัจจัยให้บกพร่องสมบูรณ์ให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมันก็จะไปจำแนกชัดเจนอยู่ในอุปถัมภกรรมอีกทีหนึ่งว่าตัวนี้มันอุปถัมภ์ได้ยังไงนะแต่ตอนนี้ก็พูดว่าเหตุผลของการเกิดก่อน ไปใหญ่ละเอียดไหม
ค่ะ
ละเอียดเนาะ
ละเอียด
ละเอียดมากเลย
ซับซ้อน
ซับซ้อนมาก นี่ขนาดเราไม่มีพื้นฐานนะเรายังพอเข้าใจได้ขนาดนี้ถ้ามีพื้นฐานสนุกเลยมันจะสงเคราะห์ได้โอ้สูตรนี้มาอย่างนี้อย่างเงี้ยเทียบมาโยงไปโยงมาบางทีหลายคนเริ่มงงใช่ไหม เพราะอาตมาชี้ให้เห็นว่ามันยังทำงานยังไง อันนี้จบ ชนกกรรมแรกนะแต่เขาจะมีอุทาหรณ์ท้ายๆนะหนังสือเล่มนี้เขาจะเรียงตามลำดับ ต่อมาก็จะเป็น อุปถัมภกกรรมตัวที่สอง นาฬิกากี่โมงกี่ยามบอกกันด้วยนะ หยุดเพลนะเผื่อใครจะฉันเพล
อีก5 นาที 11
10:58 นาที
แต่เพลคือเที่ยงครึ่งเนาะเราเข้าเนาะ
ค่ะ
ยากไหมอาจารย์อ้อยากไหม
ไม่ยากค่ะสนุกค่ะ
สนุกเนาะ
แต่ไม่ค่อยเข้าใจยังไม่ค่อย
ค่อยๆพวกนี้เรียนกี่รอบถามจริงพวกที่ว่าที่ถามแล้วตอบได้เนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียวนะ
ค่ะ
พวกนี้อาศัยว่าตื้อเนาะเรียนแบบตื้อต่อเนื่อง เขาเรียนบ่อยๆเรียนบ่อยอาตมาก็ไม่ใช่ครั้งเดียวหรอกจะหมดกี่ครั้งแล้วเนี่ย อภิธรรม
จำไม่ได้ครับ
โอ้ฉันจำไม่ได้นะดูแล้วกัน
เรียนจบแค่จุลตรี แล้วก็จุลโทไม่ได้ไปสอบ
แต่พวกนี้ฟังเอาเนาะโดยมากนะไม่ได้หลักสูตรนี่คือหลักสูตรเราเรียนหลักสูตรนะแต่ถ้าคู่มือจริงๆมันจะ
ศึกษาฟัง
ไม่ละเอียดอย่างนี้เหมือนปีที่แล้วนะ คราวนี้มาดู วัจนถาของอุปถัมภกกรรม มีวัฏว่ากัมมันตรังวากัมมนิพัตตะขันธะ สันตานังวาอุปัฏฐัมเพตีติอุปถัมภ กัง กรรมใดย่อมอุปถัมภ์ซึ่งกรรมอื่นๆและการสืบต่อแห่งขันธ์ที่เกิดขึ้นจากกรรมอื่นๆฉะนั้นกรรมนั้นชื่อว่าอุปถัมภกรรมได้แก่ อกุศลกรรมบท12แล้วก็ มหากุศล หายไปเท่าไหร่หายไป9เขาเอาเฉพาะ กุศลเท่านั้น ตัวที่อุปถัมภ์ มันก็จะมี ฝ่ายที่เป็นกุศลกับฝ่ายที่เป็นกุศล ส่วนกุศลที่เป็นในฌานจะไม่ได้มากล่าวแล้ว ฝ่ายที่เป็นในฌานไหน ใน9ดวงมันเป็นกุศลในฌานอาจารย์อ้อ นี่นะ อันนี้ตั้งแต่
ข้างบนห้า
อันนี้ก็ 5 ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานกุศลตติยฌานกุศลจตุฌานกุศลปัญจมฌานกุศลนี่เขาว่ากุศล
รูปาวัจรกุศลจิตห้า
รู
รูปาวจรกุศลจิตห้า
แล้วก็ตรงนี้อีก4 ของ
รูปาวจรกุศลจิตสี่
อรูป4เนี่ย เขาจะไม่เอามากล่าวที่จะเป็นอุปถัมภ์เพราะ มันอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้มาทำหน้าที่เป็นอุปถัมภ์ในส่วนที่เราจะกล่าวถึงนี้นะ
คือในอันนี้เป็นมหากตะจิต
ใช่เป็นมหากตะจิตหรือเป็นมหากตะกุศลเป็นกุศลอยู่ในรูป
ใช่ไหม ไม่สามารถมาอุปถัมภ์ได้
ไม่ได้อุปถัมภ์ได้
เพราะเขาเกี่ยวกับเรื่องฌานใช่ไหม
เรื่องฌานทั้งนั้นนะเพราะที่เราจะศึกษานี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฌานเลย อุปถัมภกรรมนี้เป็นกรรมที่ช่วย หนุนชนกกรรมที่ยังไม่มีโอกาสให้ผล ให้มีโอกาสให้ผล คือมันยังไม่ทำหน้าที่แหละแต่หนุนให้มันได้รีบให้ผลซะ ส่งผล ประการหนึ่ง ที่มีโอกาสให้ผลให้ผลประการหนึ่ง ช่วยอุดหนุนชนกกรรมที่กำลังมีโอกาสให้ผลให้มีกำลัง ในการให้ผลนั้น บริบูรณ์ยิ่งขึ้นอีกประการหนึ่ง ไอ้ที่มันยังมีโอกาสให้ผลกระตุ้นเตือนให้มันให้ผล อีกที่มันให้ผลแล้วดันให้มันมีกำลังมากๆขึ้น ประการที่สองและช่วยอุดหนุนรูปนามที่เป็นวิบากของชนกกรรมให้เจริญและตั้งอยู่ได้ นานประการหนึ่งทั้งหมดมี3ประการนะ อุปถัมภกรรมช่วยอุดหนุนชนกกรรมที่ยังไม่มีโอกาสให้ผลให้มีโอกาส ส่งผลนั้นได้แก่กุศล อกุศลเหล่านี้แหละเป็นอุปถัมภกรรม ช่วยอุดหนุนชนกกรรมที่ยังไม่มีโอกาสให้ผลให้มีโอกาสให้ผลชนกกรรมที่ยังไม่มีโอกาสให้ผลนั้นมีอยู่สองอย่างเขาบอกที่ยังไม่มีโอกาสให้ผลมีสองอย่าง คือชนกกรรมในอดีตภพอย่างหนึ่ง แสดงว่ากรรมเก่าของเรานี่ในอดีตเนี่ยมันยังมีโอกาสผลยังมีโอกาสให้ผลอยู่ถ้ามีตัวกระตุ้นนะถ้าเอาตรงนี้นะ และชนกกรรมในปัจจุบันในภพอย่างหนึ่ง ฉะนั้น การช่วยอุดหนุนของอุปถัมภกรรมแก่ชนกกรรมที่ยังไม่มีโอกาสได้ผล โอกาสส่งผลให้ได้มีโอกาสส่งผลนั้นจำแนกออกเป็น8ประเภทด้วยกันดังต่อไปนี้โอ้โหยังมีซอยยิบอีกนะแบบ8วิธี หมดเวลานะภาคเช้าเนาะ เราจะไปทานข้าวกันใช้ศีล8จะได้ไม่ต้องอันนั้นนะเสร็จแล้วเที่ยงครึ่งเนาะเที่ยงครึ่งเรามีเวลาพักชั่วโมงครึ่ง ใช่ป่ะ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะเพื่อจะให้ทุกคนได้พักผ่อนอาจารย์ปราโมทย์จะได้หายเบื่อนะตอนภาคบ่ายนะมาช่วยกันอ่านนะทีนี้เนาะเดี๋ยววันนี้ ยุติแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไหว้พระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโน สาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ
ครับขอบคุณพระอาจารย์
สาธุครับ